เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเราเข้ากันสิไปต่อที่ลาวกันเลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับผมในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมผิดพลาดนะครับเนาะผิดพลาดในแต้มนะครับเนาะในแต้มนะครับผมก็คือแต้มเนี่ยมันไปคนละทางกับเลขเด่นเนาะนะครับเลขเด่นของเราพระเอกของเราก็มาอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับผมเดินยาวต่อเนื่องนะครับหลายสิบงวดแล้วนะครับเนาะนะครับผมในเลขเด่นของเราก็คือมาที่เลขหนึ่งนะครับเนาะเลขหนึ่งออกไปที่หนึ่งแปดแต่ว่านะครับเนาะในแต้มของเรานี่นะครับเนาะแต้มของเรานี้แต้มสองไปล่างนะครับแต้มสองไปล่างนะครับก็คือเก้าสามนะครับเนาะแต่ว่าเลขเด่นของเราไปบนก็คือหนึ่งแปด นะครับหนึ่งแปดไปบนนะครับเนาะถ้าเราจับออกมานี่นะครับเนาะนะครับผมในชุดเต็มเนี่ยนะครับเนาะในชุดเต็มก็คือสเต็ปแรกนะครับเนาะก็คือสเต็ปเลขเด่นเนี่ยยังไม่จับแต้มเนี่ยนะครับเนาะได้สี่สิบคู่เข้าไปที่หนึ่งแปด เข้าไปที่หนึ่งแปดนะครับเนาะ นะครับผมในชุดนี้นะครับมันก็ บ่ไปทั้งวันนะครับเนาะในงวดก้อนก็เป็นแบบนี้งวดนี้ก็มาอีกแล้วนะครับเนาะ งวดนี้ก็มาอีกแล้วนะครับไปคนละทางนะครับเลขเด่นกับแต้มนะครับ ก็ไปที่สี่สิบคู่นะครับสี่สิบคู่ นี่ครับที่ตัวที่เข้าวงสีแดงนี่นะครับเนาะ ไปที่คู่หนึ่งแปดเข้าคู่บนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะนะครับในเลขนะครับเนาะในเลข ตัวที่มันเข่าบนล่างก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งหลังจากที่เราพักสูตรนะครับก็คือเข้าหลังจากที่มันหลุดมาแล้วก็เดินเข้าบนล่างมันติดต่อกันหาหกงวดเลยนะครับสำหรับเลขแต้มสูตรที่สองคือสูตรนี้นะครับ คือสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างนะครับเข้าบนล่าง นะครับไปที่แต้มสองกับแต้มเก้านะครับนะครับ เลขล่างไปแต้มสอง เลขบนไปแต้มเก้าเข้าบนล่างนะครับในสูตรที่หนึ่ง นะครับในสูตรที่หนึ่ง นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับนะเฮาสิมาเบิ่งสเต็ปที่หนึ่งนะครับสเต็ปที่หนึ่งนี้จะได้กี่คู่ นะครับหามันได้เท่าไหร่เอาเลยนะครับเนาะจับเอาเลยนะครับสเต็ปแรกนะไม่ต้องตรงต้องแต้มนะครับแต้มนี่นะครับเนาะแต้มนี่มัน มันสิลอยอยู่เลยนะครับเนาะแต่ว่าถ้าตัวที่มาตรงก็คือหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็เลขเด่น นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่คือกันนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาก่อนก่อนงวดที่ออกไปล่าสุดนี่นะครับ นี่นะครับเนาะก็จะมาที่ สามสิบสองคู่นี่นะครับสามสิบสองคู่นี่ นี่ครับตัวที่เขาวงสีแดงนี่นะครับตัวที่เราวงสีแดงทั้งหมดนี้นะครับนี่นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับสามสิบสองคู่นะครับนี่นะครับ นะครับแล้วก็แถบนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้นะครับก็เข้าไปที่คู่ห้าเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ด เข้าคู่นี้นะครับ สามสิบสองคู่นะครับสเต็ปแรกก็คือตัวนี้เลขเด่นมาสองตัวเลยนะครับ นะครับเลขเด่นมาสองตัวนะครับ ก็คือตัวที่มันชนนะครับชนอันนี้ตัวเขาเทียบเนาะเขาชนแต่ว่าตัวที่มันมากก็คือคู่ห้าเจ็ด ในสเต็ปแรก นี่นะครับ งวดย้อนขึ้นไปอีกคือกันนะครับย้อนขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับเนาะนี่นะครับมาสเต็ปแรกเก้าศูนย์นะครับ นะครับแล้วก็มาบนล่างนะครับสาม เก้าศูนย์กับสามหกสเต็ปแรกนะครับสามสิบหกคู่นะครับสามสิบหกคู่เข้าบนล่างนะครับ สามสิบหกคู่เข้าบนล่างนี่นะครับเนาะ นี่ครับตัวที่เขาวงสีแดงสามสิบหกคู่สำหรับในงวดนี้นะครับเข้าสีมาเบิ่งสเต็ปแรกนะครับสเต็ปแรกสีใดจักคู่นะครับในงวดนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะ ในงวดนี้หรืองวดต่อๆไปหรือต่อไปข้างหน้า ต้องถูกอย่างเดียวเท่านั้น ถูกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่เอาเลยนะครับบ่เอานะครับ เอาถูกอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นต้องถูกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นงวดหน้าหรืองวดต่อไปต้องถูกอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราสิเบิ่งหลักสิบ ไปที่หลักสิบนะครับ นี่คือหลักสิบ นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะหลักสิบมาสองตัว นะครับเลขเก้า มาสิบล่างเลขหนึ่งมาสิบบน ในงวดที่ผ่านมางวดนี้ประมวลผลออกมาที่เรียบร้อยนะครับเก้าบวกสามบวกเก้าบวกสามบวกหนึ่ง เก้าบวกสามเป็นสองบวกเก้าเป็นหนึ่งหนึ่งบวกสามเป็นสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้าได้ห้า บวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกสองเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามหลักสิบนะครับ นะครับนี่คือหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ต้องถูกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือหลักหน่วยนะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ นะครับเลขแปดมาหลักหน่วย นะครับมาขางหนึ่งนะครับเนาะเลขแปดมาหลักหน่วยหลังจากเข้าบนล่าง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 งวดนี้เข้าบนหลักหน่วยบน งวดนี้ประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยได้ไปที่ตัวนี้ครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย นะครับ นี่คือหลักหน่วยนะครับเนาะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปด นะครับเก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สามสี่ นะครับจับคู่กันเลยนะครับเนาะจับคู่กันเลย นะครับเนาะจับคู่กันออกมาแล้วก็สิได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ ได้มาเป็นแบบนี้ บานที่ดีนะครับเนาะพระเอกของเรามาเลยนะครับเนาะพระเอกของเรามานะครับนี่คือสเต็ปแรกนะครับสเต็ปแรกนี่เข้าเลยนะครับเนาะเข้าเลยสเต็ปแรกนะครับเนาะเขามาหลายงวดแล้วนะครับผมสำหรับเลขเด่นของเขานะครับเดินยาวต่อเนื่อง นะครับ นะครับในเลขเด่นเดินยาวต่อเนื่องหลายงวดนะครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หกเจ็ด เจ็ดงวดนะครับเนาะในช่วง ล่าสุดนี่ นะครับงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่แปด นะครับ เลขหนึ่งมาหลักสิบบนงวดนี้ได้ประมวลผลออกมาได้สามสี่หกแปด สามสี่หกแปดนะครับสามสี่หกแปดนะครับ เลขเด่นนะครับพระเอกของเรานะครับสาม สี่ หก แปดนี่คือสเต็ปแรกสเต็ปนี้เข้าเลย นะครับต้องถูกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราสิไปที่ตัวไหนที่มีสาม สี่ หก แปด สาม สี่ หก แปดเราสิ วงนะครับสีแดงเนาะนะครับสาม สี่ หก แปด ห้า แปดมีแปดนะครับห้า แปดมีแปดเนาะห้า แปดมีแปด นะครับห้า เก้าไม่มีห้า ศูนย์ไม่มีห้า หนึ่งไม่มีห้า สองไม่มีห้า สามก็มีสาม ห้า สี่มีสี่ นี่นะครับเนาะแล้วก็หกนะครับหกก็ทั้งหมดเลยนะครับหก หกนะครับ หก เจ็ด เจ็ด แปดมีแปดแล้วก็เจ็ด สามมีสาม เจ็ด สี่ก็มีสี่ แปดนะครับเนาะแปดทั้งหมดเลย มีแปดนะครับ แปด เก้า แปดมีแปด เก้า สามมีสาม เก้า สี่มีสี่ ศูนย์ แปดมีแปด ศูนย์ สามมีสาม ศูนย์ สี่มีสี่ สอง แปดมีแปด สอง สามมีสาม สอง สี่มีสี่ แล้วก็สามทั้งหมด นะครับ นี่นะครับเนาะสเต็ปนี้เข้าเลย นับเลยนะครับระยะคูนะครับงวดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามสิบหกคู่นะครับสามสิบหกคู่นี้นะครับ นะครับ สามสิบหกคู่นี้เข้าเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแยกสามสิบหกคู่ออกมานะครับเนาะ นะครับเนาะไปที่สามสิบหกชุดนี้คือสเต็ปแรก นี่นะครับเนาะสเต็ปแรกนี้นะครับเนาะสเต็ปแรกแรกนี้เข้าเลยนะครับเนาะเอาสเต็ปนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับสามสิบหกคู่นะครับสามสิบหกคู่นี้สเต็ปแรกเข้าเลยนะครับ ถูกอย่างเดียวเท่านั้น นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับก็คือสามสิบหกคู่นี้เลย นะครับถ้าเขาสิจับแต้มนะครับถ้าเขาสิจับแต้มเขาก็จะใส่สูตรที่สองนะครับ เราจะใช้สูตรที่สอง ถ้าสิจับแต้มนะครับก็ไปที่สามสิบหกคู่นี้เลย นะครับเพราะว่าสูตรที่สองนี่นะครับรู้สึกว่าซีเดินเข้าบนล่างดีนะครับ ในสูตรที่สอง ก็คือสูตรที่หนึ่งแหละนะครับสูตรที่หนึ่งปกติเขาจะใช้สูตรที่สองนะครับเราจะใช้สูตรที่สองสูตรที่สองช่วงแรกนี้จะเข้าบนล่างดีนะครับเข้าบนล่าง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 นะครับเข้าบนล่างช่วงหลังๆมานี้ก็จะเข้า ข้างเดียวเข้าข้างเดียวเยอะนะครับ นี่นะครับช่วงหลังมานี่นะครับแต่มันก็บ่หลุดเป็นสูตรที่ไม่หลุดนะครับแต่มันเข้าข้างเดียวมันบ่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มบนล่างแต่ว่ามันจะยิ่งล่างหลายนะครับยิงล่างเยอะนะครับ ไม่หลุดนะครับเป็นสูตรที่ไม่หลุดแต่ว่ามันสิบ่โฟกัสกันมันมันบ่คุ้มบนล่างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสูตรที่หนึ่งเนี่ยครับเนาะสูตรที่เฮาพักไว้นี่ นี่นะครับเนาะในสูตรที่หนึ่งนี้นะครับมันจะคุมบนล่างนะครับมันจะเข้าบนล่างเนี่ย นี่นะครับช่วงหลังมาเนี่ยจะเข้าบนล่างนะครับนี่นะครับ ในงวดล่าสุดนี่ก็เข้าบนล่างนะครับแต้มสองกับแต้มแปด ไอ้แต้มสองกับแต้มเก้าเนาะแต้มแปดแต้มสองกับแต้มเก้า นะครับ นะครับก็จะไปที่คู่บนล่างเนาะนี่ครับสอง สองแต้มนี่นะครับ เข้าบนล่างนะครับเท้าที่จับเท้าแต้มไปจับก็จะเป็นตัวนี้นะสองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเขาจะลองเบิ่งนะครับสองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ แต้มนะครับ สอง สาม สี่หก เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่ง แต้มตัวนี้นะครับจะคุมบนล่างนะครับแต้มตัวนี้แต่ว่านะครับแนะนำให้เพื่อนๆเอาทั้งหมดได้เลยถูกไว้ก่อนนะครับงวดนี้ถูกไว้ก่อนถูกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่นะครับเนาะ ถ้าที่จับแต้มนะครับเนาะห้าแปดสามแต้มนะครับเนาะเข้าสามแต้ม ห้าแปดเข้าสามแต้มห้าสามเก้าแต้มห้าสามแปดแต้มแปดแต้มไม่มีห้าสี่เก้าแต้ม หกแปดสี่แต้ม หกเก้าห้าแต้มไม่มีหกศูนย์หกแต้ม หกหนึ่งเจ็ดแต้ม หกสองแปดแต้มไม่มีหกสามเก้าแต้ม หกสี่ศูนย์แต้ม เจ็ดแปดห้าแต้มไม่มีเจ็ดสามศูนย์แต้ม เจ็ดสี่หนึ่งแต้ม แปดแปดหกแต้ม แปดเก้าเจ็ดแต้ม แปดศูนย์แปดแต้มไม่มีแปดหนึ่งเก้าแต้ม แปดสองศูนย์แต้ม แปดสามหนึ่งแต้ม แปดสี่สองแต้ม เก้าแปดเจ็ดแต้ม เก้าสามสองแต้ม เก้าสี่สามแต้ม ศูนย์แปดแปดแต้มไม่มีศูนย์สามสามแต้ม ศูนย์สี่สี่แต้ม สองแปดศูนย์แต้ม สองสามห้าแต้มไม่มีสองสี่หกแต้ม แปดสามแปดหนึ่งแต้ม สามเก้าสองแต้มสามศูนย์สามแต้ม สามหนึ่งสี่แต้ม สามสองห้าแต้มไม่มีสามสามหกแต้ม สามสี่เจ็ดแต้ม นะครับนี่ก็คือทางเขาจับเอาสูตรที่หนึ่งมาจับนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่คุมบนล่างนะครับเข้าบนล่างทั้งหมดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคู่ นะครับ นะครับเนาะ เลขเด่นของเข้าในสูตรอื่นๆก็เข้านะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาสูตรหนึ่งสองสามนะครับ สูตรที่หนึ่งสองสามนะครับ สูตรหนึ่งสูตรสองนี่นะครับชนกันมาก็มาสองตัวนะครับมาหนึ่ง ตัวที่ชนนะก็หนึ่งสองสามมาหนึ่งกับสาม นะครับ ชนกันสามตัวมาสองตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาแปดเก้าศูนย์นี่ก็มาทุกงวดงวดนี้ก็มาอีกนะครับมาแปด นะครับจับคู่กันมาหนึ่งแปดนะครับหนึ่งสองสามห้าเขาจับมานะครับคู่กันเลยหนึ่งแปด ตัวที่เด่นสี่กับหกไม่มานะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผม นะครับจับออกมาแล้วได้ยี่สิบแปดคู่นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับถูกอย่างเดียวเท่านั้นสามสิบหกคู่นี้ทั้งหมดในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับเอาในคลิปต่อไปเขาจังมาว่ากันต่อนะครับในเลขเด่นเนาะนะครับในสูตรที่หนึ่งเดินดีมากนะครับสูตรที่หนึ่งเอาสูตรที่หนึ่งมาจับเนี่ยก็น่าจะโอเค นะครับเอาสูตรที่หนึ่งมาจับหรือเอาสูตรที่หนึ่งมาเทียบชนกับสูตรที่หก นะครับเอาสูตรที่หนึ่งมาเทียบชนกับสูตรที่หกแล้วก็จับเป็นตัวเด่นเลยนะครับ นะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเสียไว้เพียงสำเนียนะครับถูกอย่างเดียวเท่านั้นคือชุดนี้ ชุดแรกสเต็ปแรกนะครับใช้อย่างสามอย่างหลักสิบ หนึ่งสูตรหลักหน่วยหนึ่งสูตรเลขเด่นหนึ่งสูตรจับออกมาแล้วงวดนี้ได้สามสิบหกคู่ถูกอย่างเดียวเท่านั้นถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับถ้าเราจับเอาสเต็ปแรก นะครับถูกทุกงวดนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ